สวัสดีเช้าวันที่สามนะครับก็ เรากำลังจะ move out จากโซนมหาลัยกันแล้วไปขึ้นภูชีฟ้ากัน นี้เราก็จะไปหาร้านอาหารกันก่อนก็นอนมันจะเป็นร้านอาหารจีนนะครับผมเพราะว่าแถวนี้มีแต่ร้านอาหารจีน ออกขวาเลย และนี่ก็คือร้านจงหัวครับเป็นร้านแถวๆ โซนหน้า ถนนใหญ่ ก่อนเข้าไปในมอครับก็ อร่อย ยังไม่ได้กินอร่อยได้ไงวะ ก็สั่งอาหารไปสี่อย่างลองมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เอ๊ะกินเสร็จแล้วทุกคนก็ เดี๋ยวขึ้นดอยกันเลย อันนี้ก็ร้านจงหัวก็เป็นร้านที่เหมือนเจ้าของเขาไม่ใช่คนไทยด้วย เพราะว่าเป็นคนจีนยูนานทำนะ อร่อยอร่อยอร่อยทุกอย่างอร่อยจนขอหอกลับบ้าน เพราะว่าสั่งมาเยอะเกินนะ ทีนี้เราก็จะ ไปกันต่อ แล้วเจองานบวชเฉย
หมู่บ้านมากเลยอะ
เออก็แบบ
local สุด
ช่วยงานกันทั้งหมู่บ้าน ก็ part สุดท้ายนี้นะครับเราก็จะไปขึ้นดอยผาตั้งกันครับผม ก็ขับรถไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงจาก ตัวมหาลัยเลย โดยผมเลือกเส้นทางไปทางอำเภอเทิงครับผมที่มันจะ เส้นทางปลอดภัยกว่าหน่อยนึงนะฮะ ก็มาดูกันครับว่าทริปนี้ก็จะได้เจออะไรกันบ้างนะครับ ไป
ๆคุย ตอนนี้คือถึงเนี่ยพระบนดอยละแต่ว่า ไม่รู้จอดตรงไหน ไอ้เจงก็เลยเดินเข้าไปถามข้างใน มาละ
โอ้งานนานแค่ไหนเนี่ย
สองชั่วโมงละ
ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นนะฮะกำลังจะเข้าไปข้างในกันแล้วก็จะไป ดูกันว่ามันต้องไปขึ้นหนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สามตรงไหน ไป
แล้วเข้าไปเหรอ
งานอะไรอ่ะ อันนี้จะเป็นเซ็นทรัลแล้วนะฮะ ขึ้นบันไดชิค
ไม่มีแต่ภาษาจีนอะ
ๆแถวนี้เป็นจีนยูนานกัน หนังสั้นเรื่องอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้จัก
ที่เป็นทหาร
คุ้นคุ้น
ไทยเดินเข้าไปหาไปเจอประมาณ
ยังไม่ได้ดูเลย
เรื่อยๆ ทหาร
อ๋อไม่ใช่ ยังไม่ถึง เมื่อกี้แค่ intro โอ้โหเวอร์มากแสง โว้ว รีบเดินดีกว่า เพราะว่าแสงมันจะหมดอยู่แล้ว ถ้าแสงหมดขาลงจะ อันตรายเปล่าไม่รู้ รีบไปถ่ายรูปรีบเพ่นกันดีกว่าทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบ มันเป็นภูเขาที่มีความเป็น ภูเขาหินนะฮะ ลักษณะคล้ายประเทศจีนเลย เนี่ยป่าหิน นี่ช่องเขาขาดครับก็จะ โอ้ยเหนื่อยเว้ย เป็นภูเขาที่ตัดลงไป แล้วก็หมดแค่นี้เป็นยื่นๆออกมา ฝั่งนู้นก็จะเป็นดินแดนของลาวนะฮะ วิวดีมาก ลอง challenge ด้วยการไปหนึ่งส่วนสามดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปทันไหม แต่ทางก็ต้องแบบว่า ระวังหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นทางดินนะฮะ เส้นทางสวย แต่ก็ ต้องระมัดระวังในการเดินนั่นแหละ อย่างที่บอกไป อะไร ส่งอะไรมานี่ อยู่นู่น โอ้ยโอเค น้อยก็เดินตามวะ ก็ตอนนี้ขอเน้น GoPro ก่อนนะครับ เพราะว่า ขอใช้ความระมัดระวังในการเดินนิดนึง เพราะว่าทางค่อนข้างชัน แล้วก็มี ตัวอะไรเว้ย ไป รีบเดิน เป็นเทรลที่ รู้สึกว่ามัน ไกลไหมนะ ตอนนี้คือไม่มีใครเลยครับ ไอ้บอลเดินตามไม่ทัน ก็หวังว่า ถ้ามืดกว่านี้ผมว่าผมอาจจะกลับแหละ แต่ว่า ขอลองอีกหน่อย เผื่อมัน ไปได้ แต่ก็ต้อง save แรงด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าขึ้นเร็วเกินมันก็จะ มันจะดี มันจะ exhaust เอา เพราะว่าเราไม่ใช่คนออกกำลังกายด้วยอะไรด้วย แม่น้ำโขงครับข้างหน้า เข้ามาแนวผา
โอ้แมน
เนินหนึ่งศูนย์สามอีกไกลไหมครับ
มันมืดแล้วนะคะ
มืดใช่ไหมฮะ
ใช่
ได้อยู่
แต่ตอนเราลงมันจะมืดเลยนะ
แสงแบบนี้ได้อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ แต่ขากลับมันน่าจะมืด
ใช
ไม่ไกลแล้วแค่เนี้ย
่
เนี่ยตรงเนี้ย
ไม่มีใครอยู่ข้างบนเลย
ว่าหิน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวประชุมก่อนนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มันต้องขึ้นทางนี้แล้วก็ม้วนม้วนอ้อมเขารอบหนึ่ง ถ้าสับอ่ะถ้าไปต้องสับอ่ะ เห็นมันสับจริงนะ สวยมาก สวยมากเลยทุกคน โรแมนติกสุดอะ epic มาก ไม่มีคนเลย โอเคเราต้องรีบถ่ายรีบกลับนะ เพราะว่าเริ่มมองทางยากแล้วครับ โอ้ นั่นคือหนึ่งจุดสอง ตรงนั้นน่ะ เนี่ยทุกคน แล้วก็ กลับเนาะ เพราะว่ามืดเกินแล้ว เนี่ยก็คือต้องใช้ไฟฉายแล้วนะ เอาดีๆ ถ้าไม่ชำนาญทางก็อย่ามาดีกว่านะครับ แต่มาก็ดีแหละ เออ ถ้าแบบถ้าไหวหรือมากันหลายคนอ่ะ มาก็ได้ แล้วก็ช่วยๆดูๆกัน แต่ว่าถ้ามาคนเดียวอย่ามา
ถ้าเรารู้สึกตัวอีกทีแต่ว่าเขาแบบตั้งเสร็จแคมป์อะ คือเนี่ยเหมือนตามหาเด็กหาย
แคมป์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยว
เออ แบบเอาแบบไปเออ
อืม
คุณมาไหนครับเนี่ย
มึงต้องทำคลิปขอโทษ ลงโซเชียล โอเค ทุกคนเราก็ ลงมาแล้ว กำลังรอกินบะหมี่นะฮะ ก็ใช้ไฟฉายมาตอนลง ทำอะไร
สวัสดีเช้าวันที่สองร้อยแปดสิบเอ็ด
แบตหมดแล้ว แบตหมดวันที่ห้าแล้ว ก็กินบะหมี่จีนๆอะไรอ่ะ ไม่รู้อร่อยไม่หิวอ่ะ อร่อย ใส่ไหม ไม่ใส่ อากาศหนาวต้องกินอะไรร้อนๆนี้
ไม่ใช่ไปเดินไว้แล้ว
ปิดร้าน
รู้ยังไงใช่ไหม เอ้า
เจ็ดเคโดนป้ามอมเหล้า
ไอ้เหี้ยบูปาปาปา
ไม่รู้
กูแบบ
กิน กินนี่นะกินนี่
ก็แต่เขาใจดีไงเป็นแบบ
ลองวายไปสิบตัวแล้ว
เป็นท้องถิ่นไงเขาให้ลอง
เออผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น
แต่ในมุมมองของธุรกิจคือ แดกนะแล้วมันก็เลือกสักอันหนึ่ง
ไม่กล้าลุก อาจจะเป็นกลยุทธ์แบบกดดันแบบนึงได้ไหม
เออ
มึงนึกภาพถ้ามึงแบบกินเป็นสิบแล้วแบบเอาไม่เอาดีกว่าครับ
เหี้ยเมาเลยครับ ไม่ได้ทำเหี้ยพอดีอะ นั่งจมอยู่ตรงนั้นอะ คุยกับป้าเพลินอะยันนู่นอะเที่ยงคืน
เออ อ้าว โอเคตอนแรกว่าจะไปกินข้างนอก
ไม่ไหวหนาวเกิน
ไม่เฮ้ยหนาวชิบหาย
ลบลบแปดสิบองศา
มึงตายตายเราสิวะ นี่ก็จะเป็น เส้น ทางที่มีพญาเสือโคร่งเรียงราย สวัสดีวันที่สี่นะวันสุดท้ายแล้วก็ อยู่บนดอยถ่ายรูปกับต้นน้ำนี้ก่อนสวยดี สวยเวอร์ ก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะมีเวลาเหลือไปภูชีฟ้าหรือเปล่าครับเพราะว่า ไม่ต้องรีบเข้าเมืองนะครับวันนี้ ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยมีดวงกับต้นพญาเสือโคร่งเลยครับก็ คืออยากเห็นมานานแต่ก็แบบจะพลาดตลอด พอได้เห็นแบบใกล้ๆอย่างนี้ก็ดีใจครับผมแล้วมันสีมันสวยมากเลยมันตัดกับท้องฟ้าสีฟ้าอะไรเงี้ย พาสเทลสุด มื้อเช้า โอเค กลับเมืองกันเถอะทุกคน ก็ผมมีแผนที่จะต้องกลับไปในตัวเมืองภายในเวลาเที่ยงนะครับ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางกลับจากที่อ้อมอำเภอเทิงเหมือนตอนขามา ผมก็ไปทางภูหลงถังเลยครับ ก็ ทางค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน ตอนแรกก็หวาดเสียวว่ารถจะไม่ไหวครับ แต่ก็ ขับกันมาจนได้นะครับ ก็ประหยัดเวลาไปอีกหนึ่งชั่วโมงครับผม แต่ก็ ทางก็ค่อนข้างอันตรายเลยครับ ก็ ใครที่จะมาภูชีฟ้า แต่ว่าไม่ชำนาญทางแนะนำให้ pin stop ไปที่อำเภอเทิงก่อนครับ แล้วก็ค่อยต่อมาภูชีฟ้า ทางอันนี้จะง่ายกว่าครับผม ตอนนี้ก็กำลัง ไปหาอะไรข้าวเที่ยงกินนะครับ เพิ่งลงเขามากัน จริงลงมาสักพักแล้วแหละ แล้วก็ กำลังจะไปหาอะไรกินกัน ทำไมมันยมจังหมดเรี่ยวหมดแรง ลาก่อนสิงปาร์ค
อีกรอบ
เจอกันอีกทีเดือนหน้า
เดือนหน้าเหี้ย
นี่ก็อยู่กันที่ขนส่งเชียงรายครับกำลังกลับบ้านกันแล้ว
ครับที่ครับ
อ๋อ ยังไม่ได้ตลาดครับผม ก็ โอ้สวย ก็ไปเดินตลาดกัน น่าจะเป็นที่สุดท้ายในทริปนี้แล้วฮะ แล้วก็จะกลับบ้าน ยังไม่อยากกลับเลย แต่ถ้ายังไม่กลับก็ไม่ได้เล่นบัตเตอร์เกตกลับก็ได้
แต่กูอยากกลับอ่ะ
อีกนิด
อืม
ทำไม ทำไม บายบายพี่นะอยู่ด้วยกันทั้งสี่วัน ไปแล้ว ปิด คลิปที่สนามบินเหมือนเดิมก็ รอเปิดเกต ก็เป็นจริงๆก็มาเชียงรายเป็นครั้งที่สามแล้วแต่ก็ รอบนี้มันก็แตกต่างนะเพราะว่ามากับเพื่อนปกติผมรอบสองรอบก่อนผมมากับ ครอบครัวไง พอมากับเพื่อนก็เป็นได้อีกรสชาติหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ได้เก็บที่ที่ไม่เคยไปแล้วก็ที่ที่ไปซ้ำแต่ว่ามีอัปเดตอะไรอย่างนี้ก็ เยอะอยู่ เอาเป็นว่าเจอกันทริปหน้าทุกคน ไปละ